สวัสดีครับเพื่อนๆผมบาสนะครับ ตอนนี้เราอยู่กันที่เซิร์ฟเวอร์เกาหลีกันอย่างเช่นเคยนะครับผมกับอาชีพ Archmage ตามชื่อคลิปเลยนะครับว่าเราจะมาเรียนรู้ไปด้วยกันกับสกิล Climax ของ Archmage นะครับผม โดยสกิลไม้ตายของทุกอาชีพคลาสสี่จะมีสกิลหนึ่งโจมตีสกิลหนึ่ง buff ซึ่งวันนี้เราจะมาพูดถึงสกิล buff ของ Archmage กันนะครับผม ชื่อว่าสกิล Climax นะครับผม โดยสกิล Climax เนี่ย ก็จะแบ่งเป็นเลเวลนะครับผม มีทั้งหมดห้าเลเวลนะครับผม แล้วก็เป็นห้าละห้าลำดับ ทุกสกิลเนี่ย ใช้แล้วจะมีเป็นเหมือนกันหมดเลยนะฮะคือ buff จะขึ้นทางขวามือตรงนี้ แล้วก็บอกว่ามันจะอยู่ ห้า นาทีนะครับผม รับ หนึ่ง สอง สาม สี่ เนี่ย กดแล้วเหมือนกันหมด แต่สิ่งที่เปลี่ยนแปลงไปคือ สี่ สกิลนี้นะครับผม All Boom Crystal Impact นะครับผม อ่า Destruction Team นะครับ Destructive Hurricane นะครับ ถ้าออกเสียงผิดขอโทษด้วยนะครับผม แล้วก็ Violet Quake นะครับผม สี่ สกิลนี้จะเปลี่ยนแปลงไปแทนนะครับผม โดยสกิล สี่ สกิลเนี้ยคือธาตุไฟ เดี๋ยวผมจะทำไอ้ตรงนี้ให้ดูเฉพาะอ่าคลิปเลเวลหนึ่งนะ เดี๋ยวคลิปเลเวลสองเราจะฆ่าตรงนี้ไปเลยแล้วกันนะ นี่ครับสกิล All Boom จะโจมตีเป็นอย่างนี้นะครับผม คือเป็นวันวางขนาด อ่าเดี๋ยวดูขนาดก่อน ขนาด เก้าคูณเก้า ช่องนะครับผม ก็มอนที่อยู่ในบริเวณนี้ก็โดนโจมตีธาตุไฟนะครับผม เป็นการระเบิดจุดไฟเห็นไหมครับผม ตุ้มตามตุ้มตามตุ้มตาม ต่อมาเป็น Impact อ่า Crystal Impact นะครับ อันนี้คือสกิลฟาร์มของอาชีพ Archmage เลยนะครับผม การโจมตีก็จะมีก็คือกดแล้วออกเลยนะครับผมไม่ต้องเล็งเป้า ขนาด สิบห้าคูณสิบห้า ช่องนะครับผม อ่า มันจะขึ้นสองฮิตนะครับผม เอามาสกิล Hurricane นะครับผม Destructive นะครับ ไม่คล้าย Destruction นะ เป็น Destructive นะครับผม Hurricane กดก็เป็นสกิลฮิตเดียวนะ กดแล้วออกเลยเหมือนกันนะครับผม ปุ๊บ ต่อมาคือ Violet Quake นะครับผม ก็จะเป็นการวางขนาดคูณเก้าสิบเก้าคูณเก้าช่องเหมือน All Boom นะครับผม เป็นนี้ หินก็จะโผล่มาเรื่อยๆ ปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บ อ่า ตามนี้นะครับผม นี่คือปกติของ skill นะครับผม และเมื่อเพื่อนๆกด skill Climax เนี่ย skill ทั้งสี่ skill เนี้ยจะเกิดการเปลี่ยนแปลงนะครับผม อ่า เจ๋งไหมที่ผมเลือกเล่นอาชีพนี้เพราะว่า concept อ่าอะไรเขาเรียกว่าอะไร concept มันน่าสนใจมากๆเลยครับผมเขาเรียกว่ากิมมิกอะมัน น่าสนใจก็คือ สี่ skill นี้จะเปลี่ยนแปลงเมื่อเรากด skill Climax หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้านะครับตัวผมจะแบ่งเป็นห้าคลิปนะ เหตุผลที่ผมแบ่งเป็นห้าคลิปเนี่ย เพราะว่าผมต้องไปนั่งเก็บ เอ พี ก่อนนะ <laughs> ก็คือ ทันทีเราใช้ skill Climax เนี่ย เราก็จะเสีย เอ พี ไปหนึ่งร้อยห้าสิบนะ ผมต้องไปเก็บก่อน ซึ่งเกมเนี่ยเขาจะมี max สูงสุดก็คือ สองร้อย นะ โอเค เรามาเริ่มที่เลเวลหนึ่งนะ กด buff ไปก่อน buff เลเวลหนึ่ง ปึ๊บ อ่า ฉายแสงครับผม อาชีพนี้ที่มีแสงในตัวนะครับ อ่า เนี่ยครับ buff จะอยู่ ห้า นาที ซึ่งเหมือนกันหมดนะ แล้วก็ cooldown ก็จะ ห้า นาทีเหมือนกันนะครับผม ฉะนั้นตอนใช้เนี่ย อย่าพยายามหลับนะผมหลับเนี่ย <laughs> รอ cooldown นานนะครับ เริ่มที่ skill All Bloom มันก่อนนะครับ All Bloom เนี่ยเมื่อกี้เห็นแล้วมันระเบิดตูมตามตูมตามใช่ไหมทีเนี้ย ตามที่ผมอ่าเป็นข้อมูลที่คุณซิกมาแปล อังกฤษไว้นะก็คือลดระยะการระเบิดลงครึ่งหนึ่งเหมือนกับว่าไอ้ระเบิดตูมตามน่ะมันจะช้าลงนะครับผมแต่เรามาดูว่ามันช้าลงแล้วมันดียังไงนะครับ อ๋อ โอเค เข้าใจแล้วคือตอนแรกมันจะอยู่นานกว่านี้ ใช่ไหมก็คือระเบิดมันตูมตามมันจะใช้เวลาในการตูมตามค่อนข้างนาน ทีนี้มันจะตูมตามเร็วขึ้นก็คือจำนวนตูมตามมาเท่าเดิม แต่ว่าระยะเวลาในการอยู่ของ skill อะน้อยลงนะครับผมครึ่งหนึ่งนะ อันนี้คือ skill All Bloom นะ ก็คือเราอยู่ใน buff Climax level หนึ่ง skill จะเปลี่ยนแปลงไปอย่างนี้นะครับผม ต่อมาที่ Crystal Impact นะครับผม skill นี้ที่เพื่อนๆจะเห็นกับการปล่อยออร่าอ่าเรียกอะไรอะ ไออะ ไอเขาเรียก ice spear ใช่ไหมคือหอกน้ำแข็งรอบตัวเองขนาด สิบห้าคูณสิบห้า ช่องนะ จาก skill โจมตีนะครับผม กลายเป็น skill buff สุดยอด buff เลยคือ skill เนี้ยผมชอบมากถามว่าผมมีเพื่อนๆร่วมตี้เป็น Archmage ผมจะชอบมากเลยนะถ้าเขายอมกด Climax level หนึ่งให้นะ ก็คือ buff ลด damage นะครับผมธาตุน้ำลง สามสิบเปอร์เซ็นต์เพิ่ม defense ให้เพื่อนนะครับผม สามร้อย เอ็ม เดฟ หนึ่งร้อย ก็คือถ้าเกิดว่าเราไม่ติดแข่งนะ แล้วก็เพิ่ม damage ธาตุน้ำให้ สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับผม ตอนแรกเราโจมตีประมาณ เจ็ด ล้านใช่ไหมอยู่ระยะเวลา เก้าร้อย วินะครับผม ก็คือ สิบห้า นาทีนะครับ เรามาดูกัน ปุ๊บ ทุกอย่างเป็น skill โจมตีเหมือนกันนะ เหมือนเดิมนะ แต่ว่าเราจะได้ buff เพิ่มมานะผมอยู่ตรงนี้นะ เมื่อกี้เราโจมตีเท่าไหร่เจ็ดล้าน เจ็ดล้านหกใช่ไหมแป๊บนึงผมเราดูก่อน เจ็ดล้านสอง เจ็ดล้านหกนะผม เดี๋ยว ทำไม damage เบาลง อ่าโอเค เพิ่มแล้วไปแปดล้านเมื่อกี้หกล้านเก้าเฉย ไปแปดล้านเจ็ดล้านสองแปดล้านนะครับผม จากอ่าเจ็ดล้านสองเจ็ดล้านแปดนะครับผม ผมไม่ได้กด skill ไอ้นี่นะ ไอ้ skill รีคอกอะโอเค ถัดมา Destructive Hurricane นะครับผม ก็จะเพิ่มการโจมตีธาตุลมเข้าไปนะผม จะมีความแรงอยู่ที่ หนึ่งพันสองร้อย เอ้ย หนึ่งหมื่นสองพันห้าร้อย เอ็ม เอ ที เค นะครับผม ลองไปดูว่าว่ามันว่ามันจะเป็นยังไงนะครับ ตอนแรกมันเป็น skill โจมตีออร่ารอบตัวตุ้ม เรามาดูแบบใหม่นะครับ อ๋อ ก็คือกลายเป็น skill สองฮิตแทนนะครับ เออ เออ เพื่อนทำไมเลขมันซ้อนกันอย่างนั้นนะครับ มุมไหนก็ซ้อน เอาเป็นว่าประมาณนี้นะครับ ก็คือเพิ่มเนี่ย หนึ่ง หนึ่งหมื่นสองพันห้าร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับผม ถัดมา skill นี้นะครับผม ลด damage ลง แต่ว่าเพิ่มหินเข้าไปสองก้อนนะครับ อ่า เดี๋ยวจะเป็นไง เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ แป๊บนึงนะ ปึ๊บ อ๋อ โอเค คือต้องบอกว่าผมก็ไม่ได้เก่งภาษาอังกฤษอะนะ แต่ที่คุณซิกมาเขียนไว้ก็คือ ภาพที่ผมอ่านแล้วเข้าใจเองนะ ก็คือ damage น้อยลง จะเหมือนกับ skill ออบูมนะก็คือ ระยะเวลามันเร็วขึ้น แล้วก็เพิ่มหินนะครับผม เข้าไปเพิ่มอีกสองก้อนนะ เพื่อนๆจะสังเกตได้ว่ามันมีหินเพิ่มเข้ามา ซึ่งตอนแรกมันจะโจมตีว่า ซ้ายทีขวาทีล่างทีขวาทีใช่ไหม แต่นี้มันก็คือเพิ่มมา มีมีตรงกลาง มีซ้าย มี มีถ้ามุดมีหินทางขวาทางซ้ายก็จะมีนะครับผม โอเค คร่าวๆประมาณนี้ถ้าสำหรับเวลหนึ่งเดี๋ยวเวลสองเดี๋ยวดูคลิปถัดไปนะครับผม เริ่มที่เอา buff จะหมดแล้ว ก็คืออันนี้ ระเบิดเร็วขึ้น ไม่ต้องเสียเวลารอนะครับผม ส่วน Impact ก็คือเป็น damage เหมือนเดิม เราก็เพิ่ม buff มาให้นะครับผม แล้วก็เพิ่มฮิต แล้วก็อันนี้เพิ่มก้อนหินขึ้นมานะครับผม โอเค ขอบคุณเพื่อนๆที่เข้ามารับชมนะครับ เดี๋ยวรอรับชมคลิปต่อไปที่เลเวลสองนะครับ สวัสดีครับ